จับนะ
ไม่ได้ไม่ได้เฮี้ยวอะไรแรงขนาดนั้นครับอาจารย์
<laughs>
ก็เฮี้ยวแบบวัยรุ่นทั่วไปฮะฮอร์โมนฮอร์โมนฮะฮอร์โมนวัยฮอร์โมน
แต่ก็ยัง แต่ก็ยังอยู่ในกรอบ
ใช่ครับเพราะเพราะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะเราเล่นกีฬานี่แหละ
ไม่ได้ทำอืม
มันจริงๆนะครับคือแบบถ้าผมมีเล่นกีฬาเนี่ยเราจะไปไหนไม่ได้เลย
เต๋าเล่นอะไรบ้าง
เล่นบาสเล่นฟุตบอลเล่นเทควันโดครับสามอย่าง
เล่นบอล
เล่นบอลไม่ได้แทงบอลนะฮะ
ขึ้น ขึ้นควบลูกอะไรแบบนี้ <laughs> เล่นบอล
ไม่ใช่ฮะ แต่ตอนแรกเตะฟุตบอลก่อน
เตะบอลโอเค
แล้วกลัวดำ
อืม
แน่ครับคนนั้นเพื่อนผมนะฮะนั่นใส่ชุดไปแล้วนะ
เออมามามาเจอเพื่อนหน่อยเร็ว
ไม่รู้นะฮะ นะฮะใส่ชุดแพรไปแล้วฮะแล้วก็ มาเล่นบาสเพราะว่ากลัวดำตากแดดไม่อยากตากแดดเล่นในร่มอ่า
เอาเล่นบาสอ๋อเล่นอยู่ในโรงยิมอืม
จะได้แบบเท่ๆหน่อย
อ่า
สักพักหนึ่งเทมีช่วงเทควันโดดังมาก
ค่ะ
เราก็เลยไปสมัครเรียนเทควันโด
อืม
เพราะว่าตอนเด็กมีความคิดว่าทำไมคนอยากรู้ว่าไอ้ทะเลาะวิวาทเนี่ยตีกันมันเป็นยังไง
เอา
เราก็อยากรู้เราก็อยากลองว่าแบบเฮ้ยถ้าชกกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงอันนี้จริงๆนี่ความคิดผมจริงๆนะฮะก็เลยแต่ถ้าจะอยู่ดีไปต่อยเพื่อนเนี่ยมันก็จะโดนตำรวจจับ
อ่า
โดนปรับอีกอะไรเงี้ยก็เลย
ตอนตอนนั้นอยู่มไหน
ลองไป มหกมห้ามหก
มหกอืม
ใช่ครับก็อยากลองจริงๆคือคิดเล่นๆนะฮะก็เลยแบบชวนเพื่อนไปสมัครเรียนเทควันโดกัน
อ่า
ไปฝึกศิลปะการต่อสู้กันดีกว่าอะไรเงี้ยก็พอได้ไปปุ๊บก็แบบมันก็อีก feel หนึ่งฮะมันก็เป็นวิชาการป้องกันตัว
อืม
ก็เลยแบบว่ารู้เลยว่าถ้าเรามีวิชาเนี่ยอาจารย์จะสอนว่าแบบห้ามไปใช้วิชากับคนข้างนอกนะห้ามไปทะเลาะวิวาทนะ
อืม อืม
ต้องใจเย็นๆมีอะไรให้มีเรื่องจริงวิ่งหนีไปก่อน
อ้าว
วิ่งหนีไปก่อนไม่รู้ว่าเขามีปืนหรือมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ครับก็คือแบบเราต้อง
อ๋อเอออาจารย์ก็สอนดีเนาะ
อย่าไปสู้อย่าไปอย่าไปแลกเขาเลยเรา
อืม
ใช้ชีวิตของเราดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
พอไปเรียนเงี้ยมันก็ได้แบบความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นจากที่
ค่ะ
เราอยากรู้ว่าเฮ้ยชกกันเนี่ยจะเป็นยังไงอยากรู้แค่ความคึกคะนองแต่พอไปเรียนปุ๊บมันก็ได้อะไรอีกมากมายคือแบบได้ให้ใจเย็นลงด้วยอะไรเงี้ยครับครับ
อืม คุณครูสอนดีมากๆเห็นไหมคะเด็กคนหนึงจะเติบโตได้มีคุณภาพดีเนี่ยพ่อแม่คือครูคนแรกหลังจากนั้นก็เป็นคุณครูในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นครูพละเนาะ
ใช่ครับ
ฟังดูเหมือนกับว่าอุ้ยมันไม่น่าจะเกี่ยวกับอะไรเนาะคุณครูน่ารักมากนะต้องฝากชมเลยจำชื่อครูได้ไหมสอนดีมาก
ฮะ เป็นอ่าตอนนี้เป็นครูจื้อครับอาจารย์จื้อ
ครูจื้อเนาะสอนเทควันโด
ใช่ครับใช่ครับ
แต่คุณครูยังสอนเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเห็นไหมคะเนาะจริงๆความเป็นครูเนาะพวกเราเป็นครูแพทย์เราก็จะนึกถึงเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลานะคะเราสอนนักเรียนแพทย์นะคะก็เน้นเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเนาะอ่ะถัดไปคุณแม่คุณพ่อมีบทบาทในการช่วยเลี้ยงดูน้องเต๋ายังไงบ้างคะ
เนี่ยถือว่าเป็นผู้นำทางเลยนะคะคุณพ่ออะเพราะว่าจะขับรถตลอดเลยค่ะ
<laughs> พ่อเป็นผู้นำทางเพราะว่าพ่อเป็นคนขับ
แม่มุกเยอะฮะ
<laughs> แม่เป็นคนสั่งอีกทีว่าเธอจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ใช่ คุณพ่อเนี่ยต้องยกให้เป็นยอดซูเปอร์ฮีโร่เลยนะคะ
อ่า
เด็กๆเขาจะให้เป็น daddy เลยฮีโร่ในดวงใจ
อืม
คิดอะไรไม่ออกกับพ่อ พี่เต๋าเนี่ยกับพ่อพ่อตลอดนะคะทีนี้คุณพ่อเนี่ยจะมีหน้าที่อุ้มพากเรือก่อนอันดับแรก
พ่อ
คุณแม่ให้นมลูกเสร็จ
ดูดูดนมแม่เสร็จโอเค
จะจะไปคุณพ่อเดินไปเพราะว่าเราก็นั่งเหนื่อยแล้วเนาะ
อ่า
ถึงหน้าที่พ่อพ่อพาเดินอุ้มเรือเสร็จก็สามชั่วโมงเราจะเปลี่ยนกัน
โอ
อ่าสามชั่วโมงต้องให้นมทุกสามชั่วโมงนะพอโตมาก็หน้าที่ไปส่งเข้าโรงเรียนไปรับไปส่งเข้าโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
้ น่ารักมาก
ประมาณนี้ค่ะเขาก็จะเป็นธุระช่วยค่ะ
อืมพี่ต่อยนี่เป็นเป็นนักดนตรีของโรงเรียน
ค่ะตอนนี้ก็เป็น
อันนี้เต๋ารู้อยู่เนาะ
ค่ะตอนนี้ก็เป็นที่ปรึกษาด้านดนตรีให้
อ่า ด้านดนตรีให้ลูกด้วยอืมแล้วคราวนี้พูดถึงตอนมาสมัคร เอ เอฟ เลยดีกว่าเนาะอยากรู้ใช่ไหมคะน้องเต๋ามาสมัครได้ยังไง
ตอนนั้นกำลังศึกษาอยู่ที่มหาลัยขอนแก่นเนี่ยนะครับ อยู่ปีหนึ่งนะฮะ
อืมคณะอะไรนะคะ
คณะอ่า International Marketing ครับผมของ ไอ ซี
อืม
วิทยาลัยนานาชาติ
นานาชาติ
เข้าปีหนึ่งครับ ก็คือชอบร้องเพลงอยู่แล้วครับ ก็เลยไปเรียนร้องเพลงกับครูฝ้ายที่อยู่ขอนแก่นนี่แหละก็หาเวลาไปอาทิตย์ละครั้ง
ค่ะ
เพื่อฝึกฝึกไปเรื่อยแล้วก็มีเวทีประกวดอะไรมาเนี่ย
อืม
มาที่ขอนแก่นแล้วก็ไปออดิชั่นหมด มันจะเป็น เค พี เอ็น The Star เราไปมาหมดแล้วแต่แต่ยังไม่ได้
อืม เห็นอยู่รู้สึกเคยไปเดอะสตาร์
ใช่ครับ ก็เข้ารอบลึกๆลึกๆมาเรื่อยๆ
อืม
จนมาถึง เอ เอฟ ก็ทิ้งห่างช่วงมาสักเกือบปีได้
อืม
ก็ได้ฝึกฝึกฝึกไปเรื่อยๆ แล้วก็มีประกวดที่ไหนแล้วก็ไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ช่วงนั้นมันปิดเทอมพอดี เรียนจบปีหนึ่งเลย ก็ตัดสินใจไปประกวดช่วงช่วงวันเดือนพฤษภา
เต๋าเข้าเอ เอฟ แปด เป็นปีแรกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ไปออดิชั่นครั้งแรกด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ ก็เจอพี่ทาทายัง พี่แมวเจรศักดิ์อะไรเงี้ย ก็เจอกันแล้วก็ได้เข้ารอบ
อืม ค่ะ
ลึกๆลึกๆลึกๆไปอะไรเงี้ยฮะ ก็ก็เลยแบบผ่านผ่านผ่านมาเรื่อยๆก็เลยได้เข้าบ้านครับผม
อืม สุดท้ายก็ได้เบอร์ยี่สิบสาม
ได้ วี ยี่สิบสาม ครับใช่ครับ
นะเห็นไหมเราจำได้
<laughs>
เรายังมีเสื้ออยู่เลย วี ยี่สิบสาม เพราะคุณแม่บอกว่าช่วยเชียร์ลูกหน่อย
ฮะ
เพราะตอนแรกที่อาจารย์เห็นนะที่แม่เห็นนะ
ครับ
อยู่ในอินเทอร์เน็ตอ่ะเด็กคนนี้ทำไมหน้าคุ้น
อ๋อ